สวัสดีค่ะ ดูดวงรายเดือนนะคะ ดวงประจำเดือนเมษายน 2568 ค่ะ ดูดวงคนวันศุกร์ การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรัก หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอก อยากจะแนะนำ อยากจะเตือนกับคนวันศุกร์ค่ะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ID Line ขึ้นหน้าจอให้ชัดเจนแล้วนะคะ คนวันศุกร์นะคะ เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ มาดูเหตุการณ์สถานการณ์โดยภาพรวมนะคะของคนวันศุกร์ในเดือนเมษายน 2568 ค่ะไพ่ถ้วยนะคะไพ่ถ้วยเป็นไพ่ธาตุน้ำนะคะ เรียกว่าสุขจริงๆนะคะ1ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่ามีความสุขนะ อัธยาศัยดีมีน้ำใจชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือนะคะ รักครอบครัวนะคะ แล้วพวกไพ่ถ้วยนี่กินเก่งทานเก่งนะคะ อาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะ8ถ้วยนะคะ มีความน้อย มีความน้อยใจนะคะ อาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบกระเทือนอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ถ้วยเนี่ยมันมักจะส่งผลในเรื่องของความรู้สึกนะ เรียกว่า ดิ่งง่าย ดาวง่ายนะคะนะ แล้วด้วยความที่คนวันศุกร์อาจจะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างนะคะ มากจนเกินไปนะคะ เลยทำให้อาจจะไปเก็บเรื่องราวสิ่งต่างๆ มาคิดมานอยมาน้อยใจนั่นเองนะคะ ขี้วิตกกังวลนะคะเครียดไปหมดกังวลไปหมดนะคะ 2เหรียญเนี่ยนะคะ เรียกว่าสับสนกับชีวิตบางครั้งจะเอายังไงดีจะไปต่อจะทำยังไงดีนะคะ หรือ8ถ้วยบางคนพัดพรากจากครอบครัวพัดพรากจากคนรักอยู่ห่างไกลคนรักนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องราวที่ทำให้กระทบกระทั่งกันเกิดความไม่เข้าใจกันน้อยกันน้อยใจกันงอนกันนะคะ ก็เรียกว่าความรักเนี่ยนะคะ ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ คู่ของคุณเนี่ยก้าวดาบเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยพูดเยอะไม่ได้พูดมากเขาอาจจะไม่ได้อธิบายเรื่องราวสิ่งต่างๆนะคะ ให้คุณได้เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คนวันศุกร์บางครั้งอาจจะคิดนะคะ ปรุงแต่งนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆ ไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ มันก็เลยจะส่งผลในเรื่องของความรักนะคะ ซึ่งอดีตอาจจะเคยมีเรื่องราวที่อาจจะแบบระแวงกันหรือไม่ไว้ใจกันอยู่แล้วนะคะ พอมาในเดือนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่ามีบางอย่างเข้ามาตอกย้ำทำให้คนวันศุกร์นะคะ ค่อนข้างจะนิ่งเรียกว่าดาวดาวดิ่งดิ่งในเรื่องของความรักนะคะ เหนื่อยไปหมดเลยนะ เหนื่อยกายเหนื่อยใจเหนื่อยกับปัญหาหลายๆอย่างมันดูมารุมมาตุ้มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของเงินในเรื่องของความรักนะคะทำให้คนวันศุกร์เนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าสับสนกับตัวเองเหลือเกินนะคะไพ่บอกว่าโฟกัสที่ตัวเองนะคะทำหน้าที่ของตัวเราให้ดีที่สุดนะคะเรียกว่า งานก็เช่นกันนะคะนะเรียกว่าอะไรที่เราไม่รู้นะคะต้องเรียนรู้นะคะต้องหาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเองด้วยนะ คนวันศุกร์ถ้าในเรื่องของคำว่าตำแหน่งงานเนี่ยในเดือนนี้หมอฟ้ามองว่าคุณเบื่องานคุณเหนื่อยกับงานนะคุณอยากเปลี่ยนคุณอยากย้ายนะคะคุณอยากไปทำงานที่อื่นน่ะนะคะคุณอาจจะไปสมัครงานไว้ที่อื่นแล้วนะคะแต่อาจจะยังรอในเรื่องของคำว่าการเรียกตัวอยู่หรือเปล่านะคะเพราะสามไม้เท้าเห็นไหมอยากจะออกไปข้างนอกอยากจะออกไปให้พ้นจากตรงนี้แล้วราชินีถ้วยมันมีความเบื่อมันมีความลุ้นอยู่อะนะคะยิ่งสองเหรียญนี่เรียกว่าเมื่อไหร่จะได้งานใหม่สักทีเมื่อไหร่จะไปพ้นจากตรงนี้สักทีนึงเรียกว่าในเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่บ่นไปนะคะยังต้องทนทำไปอยู่นะคะ คุณรักงานที่นี่นะไม่ใช่ว่าคุณไม่รักเพราะมีก้าวไม้เท้านะคะเขาเรียกว่ารักแล้วก็หวงแหนในสิ่งที่ตัวเองทำแต่บางทีมันเหนื่อยกับคนน่ะนะงานคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาแต่คุณจะรู้สึกว่าเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหากับคนเหนื่อยกับความคิดของคนนะคะที่อาจจะไม่เข้าใจคุณนะคะ เรียกว่าทำอะไรไปมันก็เหมือนกับว่าทำดีไม่มีใครเห็นนะคนวันศุกร์ก็เลยทำให้บางช่วงบางอารมณ์อาจจะรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหดหู่เหลือเกินนะคะเหมือนที่บอกนะคุณทำงานคุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีนะคะตำแหน่งหัวหน้างานไม่ได้เสียนะคะเขามีความเข้าอกเข้าใจคุณแล้วเขาก็ยังมีความเมตตามีความเอ็นดูคุณอยู่นะคะแต่ตำแหน่งเพื่อนร่วมงานเนี่ยบางครั้งคุณอาจจะไปคาดหวังว่าเพื่อนร่วมงานจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้อันนี้คุณอย่าไปคาดหวังนะคะ เรียกว่าอย่าไปคาดหวังนะคะเป็นตัวของตัวเองนะคะให้มั่นใจในตัวเองนะคะอย่าไปเรียกว่าทำอะไรบางครั้งคนวันศุกร์กลัวว่าคนรอบข้างจะไม่ถูกใจกลัวว่าคนนั้นจะไม่รู้สึกดีนะคะกลัวว่าคนนั้นจะไม่รักไม่ชอบนะคะถ้าคุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำดีไม่ได้เบียดเบียนใครนะคะไม่ได้ไปเอารัดเอาเปรียบใครนะคะให้เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะทำงานของตัวเองให้ดีทำหน้าที่ ที่คุณรับผิดชอบเนี่ยให้ดีนะคะแล้วการงานนะคะคุณจะเติบโตได้นะคะในเรื่องของงานคุณจะมีความสุขกับงานที่ทำมากขึ้นพยายามโฟกัสที่ตัวเองนะอย่าไป เรียกว่าอย่าไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าทุกข์หรือว่าไม่สบายใจนะคะปล่อยวางบ้างเรื่องราวของบุคคลอื่นนะคะเอาเรื่องราวของตัวเองหรือว่า คนวันศุกร์เนี่ยไปโฟกัสกับคนที่เขารักเราเป็นห่วงเรานะคะ อันนั้นจะดีกว่านะคะมันจะทำให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะหรืองานเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะ การค้าการขายนะคะในเดือนนี้มันมีการแข่งขันสูงนะคะในเรื่องของการค้าขายเพราะฉะนั้นมันอาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้างนะคะ เรียกว่าบางคนอาจจะต้องไปมองในเรื่องของการตลาดนะคะไปเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดนะคะให้มากขึ้นหรืออาจจะมองดูโปรโมชั่นใหม่ๆอะไรเข้ามานะคะเพราะในเดือนนี้บางครั้งต้นทุนในการซื้อของเนี่ยมันสูงนะคะทำให้มันอาจจะไม่ได้กำไรนะคะเท่าที่คนวันศุกร์ตั้งเป้าตั้งยอดเอาไว้นะคะเรียกว่าการค้าการขายก็ประคับประคองไปก่อนแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับว่าเงียบซบเซานะแต่ยอดมันอาจจะตกลงมานิดนึงเท่านั้นเองนะคะให้เรามองว่ามันอาจจะเป็นช่วงวิกฤตเนาะเดี๋ยวอะไรอะไรมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยมี10เหรียญนะคะ10เหรียญนี่เรียกว่าหมุนเงินเก่งนะคะหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่แล้ว2เหรียญด้วยนะเรียกว่าบัตร ATM นี้กดเข้ากดออกบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำการรีไฟแนนซ์ได้นะคะการเงินเนี่ยยิ่งคุณขยันมากคุณจะมีรายได้ที่ดีมากนะขยันน้อยมีเงินน้อยนะคะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความขยันของคุณแล้วล่ะแล้วคุณก็ต้องมีระเบียบวินัยในเรื่องของคำว่าการใช้เงินด้วยนะคะเรียกว่าวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะสร้างกฎสร้างระเบียบให้ตัวเองให้ดีอันไหนเก็บอันไหนใช้นะคะหรือถ้าคุณให้ใครหยิบยืมไปในเดือนนี้คุณอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของการเงินได้นะ เห็นไหมเก้าดาบเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับใครบางคนที่คุณไว้ใจหรือใครบางคนที่คุณช่วยเหลือไปนะคะอาจจะได้ยากนะคะอาจจะต้องมีปัญหากันนะคะถ้าทวงกันนี่อาจจะเกิดการทะเลาะกันได้นะคะเพราะฉะนั้นการเงินเก็บไว้ให้ดีจะดีกว่านะคะ เพราะว่าคนวันศุกร์ด้วยอิทธิพลของไพ่ถ้วยอะนะคะ ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้จนสุดท้ายตัวเองอาจจะลำบากได้นะคะเพราะฉะนั้นจะช่วยเหลือใครก็เรียกว่าเอ็นดูเขานะคะระวังเอ็นเราจะขาดด้วยใครที่อยากจะได้บ้านนะคะนะอยากจะได้บ้านอยากจะได้รถนะคะดูในเรื่องของเอกสารให้ดีอาจจะต้องมีการกู้ร่วมซื้อร่วมนะคะหรือใครที่จะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินนะคะก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยเช่นกันนะคะ ในเดือนนี้ถ้าคนวันศุกร์มีในเรื่องของการเดินทางอาจจะเดินทางในเรียกว่าละแวกประเทศไทยมากกว่านะขอบประเทศไทยมากกว่าอาจจะไม่ได้เดินทางไกลนะคะเพราะ3ไม้เท้าอยากจะเดินทางไกลแต่มันอาจจะยังไม่ได้ไปเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้น8ถ้วยมันก็อาจจะแบบต่างจังหวัดอะไรพวกนี้นะคะมากกว่าหรือบางคนเดินทางกลับบ้านเกิดตัวเองก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่าการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะคะแต่อาจจะมีการปวดเมื่อยนะคะนะหรือว่าแบบร่างกายมันไม่ได้รีแลกซ์กันเนาะนั่งรถนานๆอะไรเงี้ยอาจจะไปเจอรถติดนะคะจนทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิดนั่นเองนะคะโดยเฉพาะคนที่กลับต่างจังหวัดนะคะ <coughs> และการเงินในเดือนนี้นะตำแหน่งบ้านใช้เงินเยอะนะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเดินทางแล้วมีโอกาสที่จะเสียเงินเยอะนะคะยังไงก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะเดี๋ยวกลับมาจะกลายเป็นว่าเงินตึงลำบากได้นะคะ ส่วนความรักนะคะเหมือนที่บอกนะคนวันศุกร์นะคะในเดือนนี้เรียกว่าอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนรักเปลี่ยนไปคนรักไม่เอาใจเราเลยนะคะอาจจะดูรู้สึกเหงาๆนะคะเขาไม่เอาใจเราเราเอาใจเขาก็ได้นะคะคนรักของคุณก็อาจจะมีเรื่องราวเครียดๆนะคะในเรื่องของงานอยู่หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคิดว่าเอ๊ะเขาเปลี่ยนไปเขานอกใจเราหรือเปล่าไพ่ของการนอกใจไม่มีนะแต่ไพ่เนี่ยมันบอกในลักษณะของคำว่ามันมีความไม่เข้าใจนะคะของคนสองคนกันเกิดขึ้นมันมีความน้อยใจนะคะเขาอาจจะกำลังน้อยใจคุณอยู่ก็ได้ที่คุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาเหมือนที่ผ่านมาไม่ได้ดูแลเขาไม่ได้เอาใจเขานะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกคุณเพราะพวกดาบเนี่ยนะคะเป็นคนพูดน้อยนะคะเป็นคนพูดน้อยนะคะเพราะฉะนั้นตัวคุณเองเนี่ยนะคะบางครั้งก็อาจจะทำนู่นนี่นั่นประชดประชันเขาหรือเปล่านะคะมันก็เลยทำให้เขายิ่งรู้สึกว่าเหนื่อยใจนะคะ เพราะฉะนั้นความรักพยายามพูดคุยกันทำความเข้าใจกันนะคะหรือว่าหากิจกรรมทำร่วมกันทานข้าวร่วมกันบ้างนะคะพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะไปทานข้าวนอกบ้านบ้างไปเดินช้อปปิ้งด้วยกันบ้างอะไรบ้างนะคะมันจะทำให้ความรักของคุณ happy แล้วก็มีความสุขกันมากขึ้นนั่นเองนะคะอย่าลืมที่จะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันนะคะเปลี่ยนที่เขาไม่ได้เปลี่ยนที่ตัวเรานะคะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคนโสดเนี่ยคุณมีคนคุยนะแต่คุณก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับใครหรือคุณคุยคุยไปแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ชอบไม่ถูกใจนะคะเรียกว่าเป็นได้แค่คนคุยก็แล้วกันถ้ามีคนเข้ามาก็อาจจะคุยคุยกันแต่คุยกันไปสักพักนึงแล้วก็อาจจะแบบเบื่อนะคะนะหรือว่าอาจจะแบบรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ชอบอะ่ะเพราะคนวันศุกร์ในเดือนนี้สภาวะอารมณ์อ่ะมันขึ้นขึ้นลงลงนะคะ มันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะพออยู่คนเดียวก็เหงาพอมีคนคุยเข้ามาก็รู้สึกว่า happy สักพักหนึ่งแล้วก็จะรู้สึกว่าเบื่อนะคะไม่อยากคุยกับใครละอยากอยู่คนเดียวนะคะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูในเรื่องของอารมณ์ของตัวเราเองดีกว่านะคะเรียกว่าโสดก็ไม่ได้เหงาโสดก็ไม่ได้เศร้านะคะเพราะหนึ่งถ้วยอ่ะนะคะเรียกว่ายิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนะคะคนวันศุกร์ ส่วนสุขภาพนะคะสุขภาพเกิดจากความเครียดการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะหรือบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกสายตานะคะแสบตาปวดตานะคะใครที่ชอบ เรียกว่าอยู่กับโทรศัพท์หรือหน้าจอคอมในสถานที่ที่แสงสว่างไม่ค่อยจะเพียงพอนะคะก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกสายตาอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลด้วยนะคะเรียกว่ากินให้อิ่มนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ดูในเรื่องของโภชนาการอาหารการกินนิดนึงนะคะโชคลาภเนี่ยถามว่าคนวันศุกร์มีไหมพอได้ค่าขนมนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะ แล้วก็คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นะให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำดื่มอาหารนะคะของกินจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันศุกร์นะคะ ขอพรกับคุณพ่อคุณแม่นะคะคนวันศุกร์นะเพราะตำแหน่งคุณแม่นะคะราชินีถ้วยขอพรกับคุณพ่อคุณแม่ขอขมากรรมกับคุณพ่อคุณแม่อะไรที่เราอาจจะเคยพูดหรือทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจโดยที่เราอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างหรือว่าไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1มีเลข8นะคะมีเลข9ขอโทษนะมีเลข2นะคะและเลข0ที่จะให้โชคสำหรับคนวันศุกร์นะคะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนวันศุกร์ในเดือนเมษายน 2568 ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ